และคิดถึง
คอลลาเจนเหรอ
มึง ไอ้ปูลู
ไอ้ลึดหือลือ
ลูดเป็นดวงใจ ของเพื่อนเสมอ
เท่านี้มันยาล้างแผล
ไอ้ลูดจ้า
ไม่ใช่
โปรดรับรู้ว่า
รสชาติเป็นครั้งแล้ว
ไม่มีอ่ะ
โอ้
ไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ออกเพิ่งตดไปเมื่อกี้
เอฟเฟกต์ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
รุ่นนี้มันต้องบังคับได้แล้ว
ครับมาแค่ขี้
ต้องไอ้เหี้ยนี่ถ้ามาค้ามันขี้ออกด้วยไอ้เหี้ย เป็นก้อนเลยมึง
ไอ้เตือครับ ยังเฝ้าไฟฟ้าและคิดถึงเธอ เธอเป็นดวงใจ ของเพื่อนเสมอ ไอ้เตือจ้า โปรดรับรู้ว่า
หลิว
อะไรนะ
หลิว
อะไรนะ
หลิว
โอ้ย มึงหมายความว่าไง
หลิว มึงถ่ายด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยนี่ ได้ประมาณ4 หลูอะเมื่อกี้ สี่หิวเลย
รวมคำว่าเลียกับหิว
ไอ้ปูคำเฝ้าไฟฟ้าและคิดถึงเธอ
สุดยอดเลยพี่ต้นอะสุดยอดเลย
เป็นดวงใจ ของฉันเสมอ
อ่ะรับ
พี่ปูครับโปรดรับรู้ว่า
เอ้า ส้มตำไม่ได้สั่ง
เอาขึ้นมา
มาดูปู
จะมาจิ้มแว่นแตก
เคลียร์โต๊ะให้กูด้วยได้ไหม เคลียร์สักอย่างสองอย่างไหมอันนี้จบไปแล้ว
ไม่ไปฝึกเรียนมาอยู่หน้าห้องน้ำไงเยเป็นผู้จัดการห้องน้ำแล้ว
จบไปแล้วหนึ่งอย่างเลย
หาตัว
หมี
ห้องน้ำก็พอเหอะ
ซอสพริกยังไม่ได้นะเนี่ยหมดไปอย่างแล้ว
ช่วยเอานี่เขี่ยเป็นรวมอนุได้ไหมเนี่ยไอ้นี่มึงเนี่ย
เนี้ยเหรอ
เหลืออยู่2 ชิ้นเนี่ย
ถ้วยจะหมดยัง
ยังไม่เอาแล้ว
เดี๋ยว
คนกับหมูไอ้
ไม่ไปหรอกยังไงก็ไม่ไป
หมดแล้วไง
คือมันโดนได้แต่มันไม่กินเฉย
มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ
ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวหน่อย
ถ้วยหมดยังพี่ถ้าไม่หมดก็เอาไว้ก่อน
เอาในบ้านต่อเอาในบ้านมีในบ้านมี
เนี่ยเหรอ อ๋อ
หมดแล้ว
เคลียร์เลย
โอ้ยแต่น้องก็ซัดจริงซะเลยเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวไว้ต้มใหม่มาขายต่อ
นี่เล่นกีตาร์ที่เป็นทิพย์อุทัยนะ
ใช่มาขายพี่ด้วย
เนี่ย
โอ้โห แต่เขาไม่ไปเขาไปเขาเด็กมหาไทย